ว่าไปถึงกลาง จับเสือทั้งซ้ายขวาไปตรง ใส่ขวาเนาะ
ไป ไปสิ
โอ้ ข้ามแล้ว
โอ้ย เก็บมา
เก็บกล้องเนาะ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
โอ้ นี่ไงอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยว
คนมาเลย โอ้ ไปจับบ้านเรียนของเรือเรือ
ร้านไหนขาย
พ่นของพี่พ่น ฮะ มาเขาหุ่นพอดีเลย
มี มี
อ๋อ
คนมือย่น
ไม่มีเนาะ ให้หลายอยู่แล้ว อ่ะ เอาตำๆ ตำๆ
มือสามไป
ตีนต่ำ ตีนต่ำนิดนึง เฮ้ย โรแมน เบ๊ะ
เกมที่เอส 8 ใน 9 เส้น เอามันหาข้างพื้นว่านเลย
เสิร์ฟดี เสิร์ฟไหมข้าม
โอ้ย เสิร์ฟหาหมู
อ่ะ
เอ้ย เอาแห้งที่
มา
ถาม
หยอด หยอด
เอ้ย ยังอยู่แล้วเฮ็ดปาก
ไปเบิ่งแฮมแฮมมันเฮ็ดได้ขึ้นมันบ่ เอ้ย
แล้วยังนี่บังแห้งเลยครับ
แล้วแต่บาดที่โดน มา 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 ไปตามกลาง
บ่โดน
บ่แล้วแรง บ่แล้วแรงดอก
เดี๋ยวมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เอา ไอ้ เดี๋ยวดิ
นี่อะไรเนี่ย
ตำแบกเลยก่อน
เอา เสิร์ฟ เสิร์ฟครับ เสิร์ฟ
โทษ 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 โทษ
เนี่ย
แย่ครับว่า
ทุบเอา
อ้อม อ้อม ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ
เอาออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ มาครับ มา มา
เอาเลยบ่
เอาเลยไป
บาทานุภาพ
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่วัดเอา เอาเลยละ
เอาเลยครับ
เอาใส่แคมไว้ละ นี่ขึ้นได้ ได้หัวหักหัวอีกข้างนี้
ครับ 0-0 0-0
แม่ง แม่ง ข้างดัง ปัก
ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว มันบ่ถนัดขวา มันบ่ถนัดขวา ไอ้ซ้าย
เปิด หัว ไป ละลอยมา เฮ้ย
มันยืดอยู่
ยืดนี่ปุ๊บลงมาเลย
ว่า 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 ว่า
มา มา มา
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
สวยพี่ชาย ไปแล้ว
แค่ แค่ เออ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
ปวด เดี๋ยวปวด
โอ้ เสื้อดำ กางเกงดำ ถุงเท้าดำ รองเท้าก็ดำ มนุษย์ยูดำนู่นนี่
ดำก็ดำ อันนั้นดำอยู่แล้ววะ
2-1 เอา
เอานั่นเอง
นี่ไปเอา โอ้ย หวานเดี๋ยววะ คนไปเลย เรียบร้อย มา มาเด้อ บอกว่า บอกว่า
โอ้ย
เนี่ยคือเงินงานมา
น้องเฒ่า น้องเฒ่า
นี่จังมันที่ขามัน
ขามันลง โอ้ย อะไรเนี่ย ไหนวะ
ไม่ตรงครับ
ดึงมาละ
ตรงมาครับ ตรงมาพ่น ตรง
ยัง
ของเห่า ของเห่าครับ เห็นไหม
ให้มัน ให้มัน ให้มัน
โอ้ย
มาท้าดู
โอ้ สันแข็ง
พ้น พ้น
มวยแข็งว่ะ
มาเลย มาเลย เออ
ขอโทษครับ
โอ้ มันก็ขาเป็นนี่ลูก
โอ้ย
3-2 มา
ยิงไป ยิงไป
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปกินมุมนั่น
เรียบร้อย
4-2 มา
แฮม มาต้องขึ้นแฮม
ไอ้ต่อ
ไป
นักหลาย นักหลาย
ติดพุงมาแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ย โอ้ย ทำแค่โหด
ด่าเนี่ยแม่
ครับ
นี่ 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 ตรงนี้
แบน แบน
นี่ ช่วงนี้นะเพื่อน
แบนมัน แบนมันแล้ว แบนมันแล้ว